สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ ที่เราจะมาทำคลิป YouTube กันนะคะ วันนี้เป็นไงคะ แปลกใหม่แม่นบ่ กะเปียผมกะหยังเด้ กะว่า เฮ็ดคลิปเนาะ กะอยากดูดีนิดนึง แต่ว่าสิดูดีบ่ก็อีกเรื่องนึงนะคะ กะเห็นบ่ ยางมัดผมก็ได้แนวนี้ ได้แนวมัดผม <laughs> ถามว่ายางมัดผมมีบ่ มีอยู่จ้ะ เอาไว้ของแขนนี่ค่ะ เอาไว้ของแขน มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดหยังกัน วันนี้เราจะมากินมาม่ามาเลกันนะคะ ก็คือว่าได้ยินเขาว่ามาม่ามาเลเผ็ด เผ็ดแฮงอีหลี เผ็ดกว่าของเกาหลี เกาหลีเขาว่าเผ็ดแล้วกินบ่ได้แล้ว เขาว่าของมาเลเผ็ดแฮงกว่าค่ะ มื้อนี้เราสิลองซิมกันเบิ่งว่ามันเผ็ดสมคำล่ำลืออีหลีบ่ เฮาก็มาเบิ่งนะคะว่าเขามีหยังแหน่ คำเตือนหยังบ่ เขามีหลายระดับนะคะ มี โอ้โห มีคำเตือนว่าเผ็ดมาก เตือนแล้วนะ มีคำนี้ มีคำนี้ เบิ่งเด้อว่าเฮาสิกินได้บ่มื้อนี้ <laughs> เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก็คือก็ใส่น้ำร้อนตามปกติคือกับมาม่าไทยแต่เฮานี่แหละค่ะ คือมาม่าปกติอะค่ะ แต่ว่าใส่แล้วก็ให้เอาน้ำออกอะค่ะ แม่นบ่ อ่านเบิ่งก่อน <laughs> แม่นอยู่ค่ะ ให้เอาน้ำออกทิ้งไว้ประมาณ 4 นาทีอะค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ คือแกะยากแท้ อ้อ ขาด ทำไงดี ทำไงดี ขาดไปเลย ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีน้ำปรุงมันค่ะ น้ำซอส อันนี้เส้นจะเป็นเส้นสีดำนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 4 นาทีผ่านไป เราจะลองชิมกันดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง คำแรกออกหูเลย เผ็ด เผ็ดแฮงอีหลี อีกสักคำ โอ้ เผ็ดจะอยากไห้ อยากไห้ในคำแรกเลย เผ็ดกว่าเกาหลีแฮง เกาหลีคูณ 2 คูณ 3 คูณ 4 ก็ยังบ่เท่าอันนี้ ถามว่ารสชาติแซ่บบ่ รสชาติโอเค แซ่บ แต่ว่าเผ็ดแฮง มีกลิ่นหม่าล่านิดๆมั้ง คิดว่า เผ็ดกว่าเกาหลีจริงๆนะคะ ว่าสิกินให้เบิดถ้วย ลองดูว่าจะหมดไหม ผงเขาดังซ้ำ มีหนังไก่ทอด ลองเอามาใส่เบิ่ง มาแล้วมาแล้ว โอ้ โอ้เผ็ดฮะอยากให้ เออเผ็ด เอออยากให้ โอ้เผ็ดแฮงแสบท้องเลย อุ้ยแสบลิ้น หนังไก่เบิ่งว่ามันสิ คลายความเผ็ดได้บ่ สิเข้ากันบ่ เผ็ดใหม่ๆ เผ็ดแฮง บางคนสงสัยว่า ต้นคลิปคือจั่งได้เปียผมตอนนี้คือจั่งปล่อยแล้วเบิ่งหันไปพ้อกระจกค่ะหน้าใหญ่แฮงก็เลยได้ปล่อยออก <laughs> รับเจ้าของบ่ได้ ก็เลยได้เอาแนวเปียผมออกก่อนสิจบคลิปค่ะ เผ็ดเผ็ดอีหลี อยากให้โอ้ย น้ำมูกไหลจ้ะ โอ้ยเป็นบ้าหยังจั่งบ่ได้เตรียมน้ำมาไว้ เออเผ็ดแฮง เออ บักแอปเปิลนี่ก็ เขาซื้อมาฝากพ่อกับแม่ ผู้ใดซื้อมาฝากก็จำบ่ได้หรอกคือกัน <laughs> หูแต่กินจ้ะหูแต่กิน เผ็ดแฮงเป็นบ้าหยังก็บ่ได้เอาน้ำมาไปกินน้ำก่อน เออ เออเผ็ดอยากให้น้ำตาสิไหล เห็นปากแดงๆบ่แม่นปากแดงญ้อนเผ็ดเด้อค่ะเด้อปากแดงญ้อนทาลิปสติก <laughs> ไผอยากปากแดงบ่ต้องกินเผ็ดจ้ะ ทาลิปก็แดงแล้ว โอ้เผ็ดแฮงสิเอาได้บ่นี่ เออ โอ้ทรมาน เออ เอาหนังไก่มากอะใส่กับกินนัวเขากันแซ่บดีอยู่ค่ะแต่ว่าเพิ่งกินได้คำเดียวเอง เผ็ดบ่ไหวแล้ว อยากให้ เออ พอแค่นี้ดีกว่าลองเอาไปให้ผู้อื่นซิมเบิ่ง ว่าเขาสิเผ็ดคือแบบ เจ้าของเผ็ดบ่ อุ้ยอยากให้แฮงอ้ายบ่ไหวบ่ไหว ส่ำนี้ก่อนค่ะ แต่ว่า <sighs> นี่ก็ EP 2แล้วนะคะเนาะแต่ว่าบางคนยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อช่องอยู่ คันบ่ทันฮู้ก็แม่นอยู่ก็แปลว่าบ่ทันได้บอกซั้นก็สิได้บอกไว้ท้ายคลิปนี่ล่ะค่ะว่า ตั้งชื่อคลิปเล่นๆในใจแต่ก็สิเอาอีหลีว่าชื่อว่าสัมมะปิ YouTube โอ้บ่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 เอาสัมมะปิอีหลีดีกว่าคำว่าสัมมะปิก็แปลให้คนไทยฟังก่อนนะคะแปลว่าทุกอย่างแปลว่าเบิดทุกอย่างคำว่าอีหลีก็ฮู้กันอยู่แล้วเนาะค่ะว่าจริงจ้ะเป็นหยังจึงตั้งชื่อว่าสัมมะปิเพราะว่า สิบ่ได้เฮ็ดแต่คลิปกินเดะสิเฮ็ดทุกอย่างตามใจฉันจั่งซี้นะมันก็เบิดทุกอย่างแม่นบ่ล่ะทุกอย่างแปลว่าสัมมะปิน่ะเห็นบ่ แม่นแล้ว เฮ้ยเผ็ดเผ็ดอีหลี我的天哪ภาษาจีนวันละคำอีกจักคำหนึ่งเนาะ我的天哪แปลว่า oh my god oh my god แปลว่าหยัง oh my god แปลว่าคุณพระค่ะ ถามว่าเป็นหยังคือจั่งฮู้ภาษาจีน บ่ได้เรียนเด้อค่ะเด้อแต่ว่า Google อากูมีทุกอย่างอยากรู้อะไร search เข้าไป บอกได้เบิดอยากฮู้คำนี้ก็ถามอากูคำนี้ล่ะอากูก็บอกว่า我的天哪我的天哪อ๋อ我的天哪อีหลี <laughs> ภาษาจีนกับภาษาลาวผสมกันด้วยค่ะเด้อ我的天哪อีหลี เผ็ดแฮงเผ็ดแฮง <coughs> เผ็ดว่าจั่งใดเผ็ดว่า 太辣了太辣了辣แปลว่า辣แปลว่าเผ็ด太แปลว่าเกินเผ็ดเกิน เผ็ดเกินแฮงเหรอแฮงเหรอแปลว่าเหรอเหรอ太辣เหรอ เอาอีกคำเดียวเนาะคำสุดท้ายเนาะบ่ไหวอีหลีสิลองไปผู้อื่นกินเด้อสิมาให้เบิ่งเป็นโบนัส ไปค่ะ let's go ลองเอาไปผู้อื่นซิมเบิ่งว่าเผ็ดอีหลีบ่ ไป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  เปิดประตูบ่ได้ทำไงดี เราก็มาหาผู้ช่วยกินนะคะ ใครเหรอ โจโจ้ลูกประโตไงจะใครล่ะ นี่ไง นอนหลับอยู่เราก็เอามาสัมผัสให้ดมกลิ่นปลุกนิดนึงปลุกเบาๆแล้วเขาก็หงุดหงิดนะคะ
เอาให้พ่อใหญ่กิน
แล้วเขาก็หงุดหงิดดูว่าเขาจะกินให้เราไหม
อืม เอาไปให้พ่อใหญ่
ให้พ่อใหญ่กินบ่ได้มันเผ็ดแห้งเอาลองชิมดูนะคะ ชิมให้หน่อย ชิมหนึ่งคำเอา
เป็นคือฉินใช่ไหม
ในที่สุดนะคะเขาก็ลองชิมให้ แล้วเขาก็ชิมแบบฝืนๆนะคะ เพราะว่าเขาง่วงนอนเขาก็อารมณ์เสียนิดนึงนะ ดูนะคะว่าหน้าเขาจะเผ็ดไหมคะ ตอนนี้เขาก็ยังเฉยอยู่ ตอนนี้เขาก็ยังนิ่งอยู่
เนาะ
แล้วเขาก็ทำหน้านิ่งๆ เผ็ดบอ
พ่อเราเผ็ดแฮงโอ้ใส่พริกหลายแท้
เผ็ดแห้งอีหลีอยู่บ่
เผ็ดเผ็ด
ขนาดเผ็ดเขาก็นอนต่อได้นะคะ